สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิว วีออส มือสองนะครับ ช่องที่จะรวบรวมนะครับ Toyota Vios และ Toyota Yaris นะครับ มือ สอง คุณภาพเกรด A ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ และวันนี้นะครับผมบิวเพชรยนต์พาคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่ หนึ่ง คันนะครับ คันข้างหน้าเรานี่เองเนี่ยเป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด คุณผู้ชมนะครับ มีความเป็นไฮไลท์ในตัวเองอยู่นะครับ นี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคุณผู้ชม วันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาถึงร้านเลยเนี่ยป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นของเพชรยนต์เลยนะครับ ผมจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบสดๆ ว่ารถเข้าใหม่เนี่ยสภาพหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ คันนี้มีความสวยมากๆ สีเนี่ยผิวพรรณเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลย เดี๋ยวเราล้างนะครับทำความสะอาดเล็กน้อยนะฮะพร้อมตั้งขายได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ แปดหมื่นแปดพัน โล สภาพรถแบบเนียนกริบนะครับ ไมล์หลักหมื่น รถปี สิบเจ็ด ผ่านมา หก ปีคุณผู้ชม รถ หก ปีแต่ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งวิ่งประมาณหมื่นนิดๆเอง หมื่นกว่าๆเองนะครับ หมื่นกลางๆ เท่านั้นเองต่อปีนะครับ ต่อเดือนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ต่อเดือนวิ่งเฉลี่ยอยู่พันกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานน้อยมาก คันนี้สวย เป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะครับ คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถของบริษัทพัทลิสซิ่งนะครับ รถหน่วยงานมือเดียวเลย ตั้งแต่ป้ายแดงเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ตั้งแต่หมื่นโลแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมแจ้ง คุณผู้ชมนิดนึงนะครับ ใครดูและสนใจอยู่คลิปนี้นะฮะ ฟังผมอีกนิดนึงก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า คุณผู้ชมจะหมดเขตนะฮะวันที่ สิบห้า นี้แล้วนะครับ สิบห้า กันยา หกหก นี้นะครับ มันจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยผ่อนแพงขึ้นนะ ถ้าคุณผู้ชมพลาดช่วงนี้ไปนะครับ ตอนนี้ สองจุดเก้าเก้า ทำให้ตัวรถคันนี้ที่มีราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่อนอยู่แค่งวดละ หกพันเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะคุณผู้ชมไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โล ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะฮะซื้อหลังจากวันที่ สิบห้า นี้นะครับ คุณผู้ชมจะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ดอกเบี้ยจาก สองจุดเก้าเก้า เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสองอ่ามันจะขึ้นเป็น ห้าจุดหนึ่งเก้า จาก สองจุดเก้าเก้า นะ ขึ้นเป็น ห้าจุดหนึ่งเก้า หลังวันที่ สิบห้า นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำลังหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อก่อนช่วงวันที่ สิบห้า กันยานี้เท่านั้นนะครับอ่า ถ้าไม่ซื้อไม่สะดวกไม่เป็นไรผมไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าจะซื้อเนี่ยผมแนะนำให้รักษาสิทธิ์ตัวเองเถอะนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า กับดอกเบี้ย ห้าจุดหนึ่งเก้า มันต่างกันเยอะนะครับ ดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยคุณผู้ชมเสียเพิ่มขึ้นเกือบเกือบแสนเลยนะครับอ่าดอกเบี้ยรวมตลอดอายุสัญญา นะครับ ตลอดอายุสัญญาเนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ย มากขึ้นเกือบแสนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกซื้อตอนนี้นะครับ คุ้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะฮะสำหรับ Vios นะครับ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับ โคมไฟหน้านะครับ โคมหลักจะเป็น multi reflector นะครับ เป็นโคมไฟฮาโลเจนนะครับ โคมไฟตัวเดิมคันนี้นะฮะ มีความสวยงามมากนะครับ เรียกว่าไม่มีร่องรอยการแตกลายงาไม่มีอะไรเลย สภาพแบบเนียนกริบนะฮะ เนี่ยนะฮะ ตัวสติกเกอร์สัญลักษณ์ Vios นะครับ ก็ติดอยู่ในโคมไฟปกติดีนะฮะ แก้มนะครับกับกันชนแนบสนิทติดกันเลยนะฮะ คุณผู้ชม คันนี้ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าสวยมาก ไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะฮะเนี่ย เคาะได้เลยนะครับ แก้มบางๆนะฮะ เดิมๆบางๆ สวยมากนะครับ รูปโฉมด้านหน้านะฮะ กระจังด้านหน้านะครับ จะเป็นตัว V แบบนี้ เป็นโฉม Minor Change นะครับ เป็น Gen สาม Gen สุดท้ายแล้วนะครับ เลขทะเบียนก็สวยนะครับ แปดแปดหกสี่ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ได้เลขทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะครับ ส่วนกันชนด้านหน้านะฮะ เราจะได้เป็น Piano Black นะครับ เป็นสีดำเงานั่นเอง พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ติดตั้งมาให้ทั้งคู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับ มีความเพียบพร้อมในการใช้งานนะครับ เป็นรถที่เป็นรุ่น Vios ที่ขายดีเหมือนกันนะครับสำหรับ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับ ก็ดีกว่ารุ่น J หรือรุ่น G ที่เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ตัว E เนี่ยที่เป็นตัวกลางเนี่ยออกออกจะขายดีกว่านะครับ แล้วก็คันนี้ <coughs> ขออภัยนะฮะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวด้วยนะครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะนะทำให้เรามั่นใจได้ สอง ชั้นเลย แล้วการที่เราใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ทางธนาคาร ที ที บี เนี่ยธนาชาติเนี่ยเขาจะต้องส่งทีมนะครับ ส่งบริษัทชั้นนำนะครับ มาตรวจสภาพรถเรา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดอยู่แล้วนะครับทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ความมั่นใจถึง สอง ชั้นนะครับ ว่าสภาพรถคันนี้นะครับ สวยเดิมนะฮะสีไม่มีการโป๊หนาเครื่องยนต์เดิมนะฮะโครงสร้างเดิมนะครับ ถึงจะใช้ดอกเบี้ยพิเศษนี้ได้นะครับ ตรงนี้สบายใจได้เลยนะครับ มาเรื่องมาถึงเรื่องนะฮะล้อแม็กกันต่อล้อยางและแม็กนะครับ ตัวยางคันนี้ติดมาเป็นยาง Firestone นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูปีกันนิดนึงว่า Firestone คันนี้ปีอะไร ปี สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชมนะครับ ยางปี ยี่สิบสาม นะครับคุณผู้ชม ดอกยางร่องยางเหลือเยอะแยะ คุณผู้ชมไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะครับ เนี่ยยาง สี่ เส้นเป็นยางปี ยี่สิบสาม หมดเลย โครงสร้างของตัวรถนะครับ เบ้าโช้คและซุ้มล้อ คุณผู้ชมนี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะครับ เนี่ยเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมมากนะฮะ เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆ ข้างในสวยเลยนะครับ งดงามเบ้าโช้คนี่ก็มีสีมาร์กโรงงานติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ยังเป็นเบ้าโช้คที่คงสภาพเดิมไว้อยู่ สภาพตัวรถเนี่ยสวยมาก เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ คมชัด ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราล้างขัดสีกันอีกรอบนึงเอี่ยมกว่าเดิมอีกนะฮะ ล้อแม็กเป็น two-tone อ่ะขออภัย ล้อแม็กเป็นรมดำปัดเงานะครับ เดิมๆโรงงาน ดิสเบรกคู่หน้า หลังเป็นดรัมเบรก ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ มี วี เอส ซี นะครับ การลื่นการถลายให้ในตัวสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ ปี สิบเจ็ด นะฮะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ยอดจัดนะครับ อ่าเขาเรียกว่ายอดจัดจัดได้ สี่แสนห้าหมื่น คันนี้นะครับ Vios ปี สิบเจ็ด จัดได้ สี่แสนห้าหมื่น นะฮะ ตัวรถเราขายแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เองนะครับ จากยอดจัดเดิม สี่แสนห้าหมื่น บาทนะ คุณผู้ชมไม่ใช่ สี่แสนห้าพัน บาทนะครับ จัดได้ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ Vios คันนี้นะแต่ทางบริษัทเพชรยนต์ขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเป็นฟิล์มลามิน่านะครับ auto alarm นะครับ กระจกโตโยต้า นะครับฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่ารอบคันนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่าแล้วเป็นฟิล์มที่เรียกว่าเกรดสูง ของทาง วงการฟิล์มเลยนะครับนี่ตัวรถนะครับแผ่นเพจเป็นเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกเพจปีสิบเจ็ด นะครับปีสิบเจ็ดเดิมแท้นะครับไม่ใช่ สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับเป็นสิบเจ็ดแท้ๆเลยนะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่เคยขยับสภาพรถแบบเนียนกริบนะครับงดงามมากๆใครสนใจรีบโทรรีบทักนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะเดี๋ยวผมจะชี้นะครับเจาะไปตรงที่โครงสร้างรถหลักๆกันเนี่ยเพราะว่าซื้อรถมือสองเนี่ยเราเน้นที่โครงสร้างอยู่แล้วนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่ล้างรถมานะยังมีรอยน้ำอยู่เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเรียงตัวสวยๆสีเนี่ยจับไปไม่เป็นเปลือกส้มนะครับนี่คือโครงสร้างของรถยนต์คุณภาพเกรด A นะครับ <coughs> บริษัทเพชรยนต์นะครับ เรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับบริการหลังการขายเรามีนะครับภาษีพรบผมต่อให้คุณผู้ชมทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมเรียกว่าคุณผู้ชมเนี่ยออกรถแบบฟรีดาวน์นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะยอดจัด สี่แสนห้าหมื่น นะครับฟรีดาวน์ได้สบายๆนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับพาไปดูต่อเดี๋ยวเดี๋ยวภายในเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับกันอีกทีนึงอันนี้ให้ดูเรียกน้ำย่อยไปก่อนเล็กน้อยนะครับภายในสวยเดิมทุกอย่างเลยนะครับ นะมาดูวนมาดูรอบคันนะครับคันนี้นะฮะยังไม่ได้ติดกันศาสตร์มาให้ใครซื้อกับผมนะครับดูคลิปนี้แล้วซื้อกับผมเดี๋ยวผมติดกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กันศาสตร์ให้ฟรีด้วยนะครับไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรแล้วนะฮะเรียกว่าคือ หนึ่งจุดห้า อี เนี่ยมันไม่มีกล้อง มันไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังมาให้นะครับแต่มันมีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังเพราะฉะนั้น อะไรที่มันขาดเนี่ยเดี๋ยวผมเติมให้กล้องหน้ากล้องหลังไม่มีผมเติมให้นะฮะคุณผู้หญิงนะครับที่ขับไม่แข็งไม่คล่องนะครับถอยไม่แม่นผมแถมกล้องหน้ากล้องหลังให้จะได้ช่วยในเรื่องของการถอยรถได้ดียิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังที่ติดมาให้แล้วสองจุด นะครับมันจะทำให้เรา safe ในเรื่องของการถอยนะครับใครขับรถไม่แข็งไม่ต้องกังวลเลยผมจัดการให้ทุกอย่างนะครับเซ็นเซอร์หลังมีสองจุดนะครับกล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้นะครับตรงนี้ก็สบายใจได้เลยทะเบียนสวยนะคันนี้ด้านหลังเดิมๆนะครับ Vios นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับแต่ยังไม่เต็มระบบนะครับพวกไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับยังเป็นตัวหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ คิ้วไฟท้ายเป็นโครเมียมคิ้วฝากระโปรงยังไม่เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายในเรื่องของด้านหลังนะครับโลโก้ Vios โลโก้ Toyota โลโก้ตัว E ติดไว้ครบถ้วนหมดเลยนะครับเพิ่มเติมเข้ามาก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหลังเท่านั้นเอง นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะครับนิดนึงนะฮะกระจกด้านหลังเดิมแท้นะครับ กระจกด้านหลังเดิมแท้ไฟเบรกตรงที่สามกระจกหลังเป็นไล่ฝ้าด้วยเสาอากาศเป็นแบบธรรมดายังไม่ใช่ shark fin จริงๆแล้วนะฮะ Vios เนี่ยไม่มี shark fin นะครับ Vios จนถึงรุ่น High เลยที่เป็นรุ่นท็อปท็อปสุดของปีสิบเก้านะครับก็ยังไม่ใช่ shark fin นะครับตรงนี้ก็ต้องแจ้งกันไปให้ทราบนะฮะหัวน็อตเดิมๆนะครับฝาท้ายด้านหลัง ฝาท้ายเดิมนะครับหัวน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ เห็นไหมครับเล็บจิกเข้าสบายๆนะครับฝาเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านหลังเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ทางทีมช่างนะเขาล้างรถเขาก็เอาแผ่นยางมา แปะไว้ด้านหลังก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดโครงสร้างหลักให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบหมดนะครับ Vios นะฮะแม่แรงจะอยู่ที่ด้านหน้าฝั่งคนนั่งนะครับใต้เบาะนะฮะข้างหลังเนี่ยจะมีในเรื่องของอ่าพกปัญแจเฉยนะครับล้อยางอะไหล่อยู่ด้านหลัง โครงสร้างหลักนะครับ เปิดแผ่นนี้ขึ้นมาจะเจอกับแผ่นเหล็กนี่เลย อันนี้คือบ่งบอกว่าสภาพตัวรถเนี่ยเดิมนะครับแผ่นเหล็กนี้ต้องอยู่นะ Vios ทุกคันจะต้องมีแผ่นเหล็กนี้นะครับโครงสร้างด้านหลังเนี่ย ซีลทางมะพร้าวจะต้องเป็นสีขาวแบบนี้ สวยงาม นะครับสวยงามสีขาวแบบนี้เลยเรียบเนียนไปแบบนี้ นะฮะนี่คือโครงสร้างเดิมนะครับของรถยนต์ Vios นะครับทุกรุ่นด้านขวาจะต้องมีแผ่นเหล็กส่วนด้านซ้ายจะไม่มีเดี๋ยวพาไปชมทีละจุดนะครับเอาตรงกลางก่อนนะครับด้านหลังซีลเดิมนะครับสีขาวนี่คือซีลเดิมนะครับถ้าซีลไม่เดิมดูยังไงซีลไม่เดิมนะฮะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยฝั่งนี้จะไม่มีแผ่นเหล็กนะครับอันนี้คือซีลทางมะพร้าวนะฮะถ้าไม่เดิมนะครับมันจะเป็นสีนี้เลย มันจะเหมือนโดนทำสีมามันจะเป็นสีเดียวกับตัวถังรถนะครับอันนี้คือซีลเดิมคุณผู้ชม นะครับ เดิมทั้งเส้นเลย อ่าประมาณนี้นะครับเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆคงสภาพเดิมนะครับเดี๋ยวมาเก็บกันอีกทีหนึ่งนะนี่คานด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆนะครับกลมคมทุกเม็ด นะฮะโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะครับซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์สบายใจได้ผมนะฮะ เรียกว่ากองกันมาหลายชั้นหนึ่งเลยนะฝ่ายจัดซื้อผมนะครับเวลาซื้อรถเข้าประมูลรถเข้าเนี่ยเขาก็คัดมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเป็นเกรด A มาแล้วนะครับสองนะครับผ่านการตรวจสภาพจากผมเองนะครับจากผมเองดูรถเนี่ยดูให้รอบคันอยู่แล้วนะครับโครงสร้างหลักๆสามนะครับเวลาจัดไฟแนนซ์กับทางธนาชาตินะครับเขาตรวจรถให้ด้วยนะฮะตรวจรถอ่าตรวจสภาพรถนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดตามที่ผมแจ้งไปนะครับถึงจะผ่านใช้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับตรงนี้ก็ทำให้เรามั่นใจได้ถึงสามชั้นเลยว่ารถเราเนี่ยคุณภาพจริงๆนะครับและที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยนะฮะต้องแจ้งคุณผู้ชมจริงๆนะถ้าคุณผู้ชมพลาดและไม่ทันช่วงวันที่สิบห้านี้นะครับก่อนนะครับก่อนวันที่สิบห้ากันยานี้นะครับคุณผู้ชมจะไปผ่อนแพงแล้วนะผมไม่แนะนำเลยนะผมแนะนำว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่ควรจะกอบโกยนะครับควรจะกอบโกยมากๆในเรื่องที่เราจะซื้อรถยนต์มือสองนะครับมีพ่อมีแม่นะครับพี่ป้านาอาไปปรึกษานะครับไปปรึกษาเลยนะครับที่จะออกรถยนต์มือสองนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ไม่เคยมีในวงการรถยนต์มาก่อนผมกล้าบอกเลยนะครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นี่คือถูกกว่าป้ายแดง นะครับป้ายแดง สามจุดสองเก้า สามจุดสี่เก้า นะครับเจ็ดปีนะฮะนี่โครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆซีลประตูเอาเล็บจิกเข้านี่เป็นรอยเล็บผมหมดเลย นะครับโครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับแดชบอร์ดนะครับ ทั้งแผงเลยเป็นสีดำนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูป เป็นสีดำนะครับแต่ตกแต่งด้วยลาย rose gold สี rose gold แบบนี้มือเปิดนะครับยังไม่ใช่โครเมียมนะครับโครเมียมนะครับจะมีในรุ่น G นะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าด้านขวาออโต้ได้แล้วก็มี protection jam ให้นะครับก็คือกันหนีบนั่นเองนะครับระบบความปลอดภัยนะครับระบบความปลอดภัยของตัวรถเนี่ย มีให้ครบนะครับ มีให้ครบคันสำหรับ Toyota Vios นะฮะ เรียกว่าก็คือซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ รถเนี่ยไม่ได้ตัดทอนในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆออกไปเลย แม้แต่อย่างเดียวนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้นะครับ ระบบการลื่นการถลายนะครับ วี เอส ซี หรือระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ วี เอส ซี เนี่ยมีติดตั้งมาให้นะครับ เสริมแรงเบรก บี เอ นะครับ หรือเขาเรียกกันว่า brake assist นะครับ ตัวช่วยเบรกมีมาให้นะครับ อี บี ดี นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ มีมาให้นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ นี่นี่คืออุปกรณ์ ความ ปลอดภัยของรถยนต์ Vios คันนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะผ้านะฮะ เบาะผ้านี่คือเดิมๆเลยนะคุณผู้ชม รถมาสภาพนี้เลย เบาะมาแน่นมากนะครับ ดูปีกเบาะคนขับนะฮะ ปกติคนขับเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าปีกเบาะตรงนี้มันจะชอบยับชอบยวบนะฮะ คันนี้มาแบบว่าแน่นๆแบบนี้เลย นะครับ ก็อย่างว่านะครับ ไมล์แปดหมื่นนะครับเนี่ย เบาะแน่นๆเลยจิ้มไป แล้วก็สะอาดด้วย รู้สึกว่าเจ้าของก็จะดูแลดีมากๆเลยนะคันนี้นะครับ เบาะจะเป็นลายกราฟิกนะครับแบบเต็มใบแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว J เนี่ยลายกราฟิกข้างบนจะไม่มี มันจะเหลือแค่ครึ่งเดียว นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E กราฟิกเต็มใบแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงาม เป็นเบาะผ้าสวยสะอาด หลังคาไม่มีรอยเจิมนะครับ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงาน รถหน่วยงานเขาไม่เจิมกันเนาะนะครับ ไม่ใช่รถบ้านนะครับ โครงสร้างเดิมทุกอย่างเลยคุณผู้ชม น่าสนใจนะคันนี้ไมล์แปดหมื่น เดี๋ยวแกะให้ดู โหนี่แกะแน่นมาก แน่นมาก ผมดึงสองทียังไม่หลุดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆคุณผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ย อืม แมลงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ แกะให้ดูได้ทุกจุดนะคุณผู้ชม จริงๆ Vios นะฮะ ต้องดูด้านหลังอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังจุดหนึ่งที่สำคัญเลย จริงๆแล้วถ้าใครติดตามผมอยู่นะครับ จะสังเกตได้นะว่าผมทำให้ดูทุกคลิปเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ Vios นี่ดึงออกมา นี่นะครับ รอยคีบ robot โรงงานนะครับ จะต้องมีนะครับ มันเป็น robot จากโรงงานเนี่ยเขาคีบตัวถังนะครับ ไปจุ่มสีนะครับ นั่นคือสีตัวเนี้ย นะครับ ไปจุ่มสีมานะครับ มันจะต้องมีรอยคีบแบบนี้ นี่คือสภาพรถเดิมๆเนี่ย เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือโครงสร้างเดิมคุณผู้ชม ตัวรถเนี่ยแกะได้ทั้งคันรอบคัน ผมยินดีให้แกะเลยนะครับ ใครอยากดูรถตัวจริงมาได้นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยศรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ เบาะด้านหลังเป็นเบาะผ้าลายกราฟิกเหมือนกันนะครับ เบาะสวยและแน่น นะครับ เบาะสวยแน่นแบบนี้เลย สวยสะอาดนะครับ อ่ะ หัวเบาะไปอยู่ตรงนู้นนะฮะ มีนะครับ หัวเบาะไปอยู่ด้านหลัง นะครับ เบาะสวยสะอาดไม่มีฉีกขาดอะไรทั้งสิ้น สภาพแบบเนียนกริบนะครับ ด้านหลังมีช่องวางแก้วให้ช่องหนึ่งนะฮะ เห็นแม่แรงไหมครับ แม่แรงจริงๆมันจะอยู่ใต้เบาะนะ อันนี้เขาถอดมาเดี๋ยวเขาจะทำความสะอาดถอดเบาะอะไรกันนะครับ ก็คือสปากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ถึงแม้ว่าจะสวยแล้ว คุณผู้ชมดูมาตรฐานของบริษัทรถยนต์นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูผ่านกล้องนะมันดูว่าสวยแล้วใช่ไหมฮะแต่นะครับแต่เราจะต้องสปากันอีกรอบนึงนะครับแต่ต้องไปฆ่าเชื้อให้นะครับเราไม่ได้ขายกันส่งๆนะฮะเนี่ยสภาพนี้จริงๆไม่ต้องทำอะไรก็บอกว่าสปาแล้วก็ได้นะพูดตามตรงนะครับแต่เราไม่ทำแบบนั้นนะครับเราต้องถอดเบาะนะครับไปสปาไปฟอกฆ่าเชื้อให้กันอีกรอบหนึ่งนะครับรถจะได้สะอาดสะอาดนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้ นะครับตัว E นะครับเป็นรีโมทแบบนี้บิดเข้าไป เชื่องเดียวติดนะครับดูเลขไมล์นะครับ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรผมตีให้ว่าแปด แปดหมื่นเก้าพัน แล้วกันนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมสวยไหม เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์น้อยนะครับ Vios ปีสิบเจ็ดนะครับผ่านมาแล้วหกปีคุณผู้ชมเอา แปดหมื่นเก้าพัน ตั้งนะครับและหารด้วยหกนี่คือการใช้งานต่อปีของ Vios คันนี้นะครับระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับก็คือ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ค ได้นะครับอันนี้คือ อาร์ค ยู เอส บี ได้จากตรงนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะฮะแต่ผมขออนุญาตไม่เปิดให้ฟังนะครับเพราะว่าถ้าเปิดไปแล้วไปเจอเพลงขึ้นมาเนี่ยช่องมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับระบบแอร์นะครับเป็นระบบอนาล็อกนะครับแอร์ manual นั่นแหละครับแอร์ธรรมดาปรับได้สี่ระดับนะครับนี่เปิดให้ เสียงลมมาเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะนี่นะครับคือระบบแอร์อนาล็อกนะครับขออนุญาตเบาก่อนแล้วกันนะครับปิดเลยแล้วกันเดี๋ยวเรียนสิอ่าเดี๋ยวเสียงลมเข้าไมค์นะครับระบบแอร์อนาล็อกนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับหัวเกียร์นะครับเป็นอ่าเป็นหนังนะครับหุ้มหนังมานะครับก้านเกียร์เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับฐานเกียร์เป็นสีดำเงาเมทัลลิกแบบนี้ นะครับก็เป็นเกียร์ ซี วี ที แบบขั้นบันไดนะครับ manual ได้นะครับลงมาที่ D ปัดขวา change เกียร์ได้ manual ได้เนี่ยขึ้นลงนะครับ สามารถทำได้นะครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี นะครับพวกนี้เป็นใบ คิว ซี Part ทั้งหลาย นะครับนี่ นะฮะผ่านการตรวจเช็คสภาพ คิว ซี Part ต่างๆมาครบถ้วนสำหรับตัวรถยนต์นะฮะนี่เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวตอนเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูให้นะครับเนี่ยเข้ามาเดือนห้านะครับวันที่สิบสองเดือนห้าปีหกหกนะครับเนี่ยนะครับตอนไมล์เก้านะอ๋ออันนี้ครั้งต่อไปนะครับเข้ามาล่าสุดวันที่สิบสองเดือนห้าไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลนะครับตอนนี้ แปดหมื่น แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับเข้าเข้าศูนย์อีกทีตอนไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับอีกหมื่นโลข้างหน้า นะครับอีกหมื่นโลข้างหน้าตอน เก้าหมื่นเจ็ดพัน เข้าศูนย์อีกทีหนึ่งหรือจะเข้าก่อนก็ได้แล้วแต่ นะครับตรงนี้ให้ดูอ่าเล่มทะเบียนนะ น่าจะมีอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่านี่นะครับสำเนาเล่ม นะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ช้านิดนึงนะคุณผู้ชมนี่นะครับพัดลิสซิ่งนะครับลำดับที่หนึ่งคุณผู้ชมเห็นไหมฮะบริษัทพัดลิสซิ่งนะครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดง นะครับสบายใจได้นะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับ แล้วก็รีบนิดนึงนะครับแนะนำว่าให้รีบนะครับเพราะว่าถ้าไม่รีบนะครับคุณผู้ชมจะผ่อนแพงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่รีบนะผ่อนแพงแน่นอนนะครับตามที่ผมแจ้งไปถ้าหลังวันที่สิบห้านะครับคันนี้นะครับที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าผ่อน หกพัน นะครับกับอีกเจ็ดสิบบาทนะครับคุณผู้ชมจะผ่อนอีกทีนึงนะถ้าหลังถ้าหลุดวันที่สิบห้าไปคุณผู้ชมผ่อนประมาณ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพัน บาท นะครับผมมองว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับรีบติดต่อผมมานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับเรามาเอาดอกเบี้ยพิเศษกันเถอะนะครับ ช่วยรักษาสิทธิ์ตัวเองกันนิดนึงสำหรับใครที่อยากออกรถมือสองนะครับเพราะไม่งั้นผ่อนแพงขึ้นกว่าเดิมดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญาเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบแสนเลยไม่คุ้มกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบติดต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันแล้วก็โครงสร้างหลักด้านหน้ากันครับผม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของโครงสร้างหลักด้านหน้ากันนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ Toyota Vios คันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับตัวโฉม Gen สามนะครับตั้งแต่รุ่น Minor Change ปี สิบเจ็ด ขึ้นมาหรือปี สิบหก ปลายปีเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ Duo กันหมดแล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะที่สี่สูบแถวเรียงนะครับแล้วก็มีแรงม้าถึงหนึ่งร้อยแปดแรงม้าที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ อี แปดสิบห้า ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ Duo ตัวนี้นะครับน้ำมันเบนซิน อี แปดสิบห้า ได้เรียบร้อยแล้วนะครับโซฮอล์แปดสิบห้านะครับแล้วก็ได้แรงม้าที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะสภาพของห้องเครื่องคือสวยเดิมเลยคุณผู้ชมนะครับเครื่องยนต์เนี่ยผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคุณผู้ชมคือเดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับเสียงเครื่องยนต์ Vios แบบนี้เลยนะครับนิ่งๆมากนะแล้วก็สภาพของห้องเครื่องเนี่ยไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็น เห็นไหมฮะเครื่องสวยใสมากเดิมทุกจุดเลยนะครับ mark โรงงานอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ย mark โรงงานสี mark โรงงานต่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ สะอาดนะครับสวยสะอาดเครื่องยนต์เดิมทุกจุดนะครับสติกเกอร์มอกนะครับที่เบ้าโช้คฝั่งขวานะครับ หนึ่ง อาร์ นะครับยังอยู่แบบนี้นะครับเดิมหมดเลยสีเดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับเบ้าโช้คเดิมๆคุณผู้ชมนะครับโครงสร้างเดิมเนี่ยหัวน็อตแก้มต่างๆนะครับไล่มาเลยคานนะครับคาน เนี่ยนะไล่มาสวยๆเลยคุณผู้ชม นะครับโครงสร้างเดิมนะครับไฟหน้าเดิมนะไทยโคอิโตะนะครับนี่ไทยโคอิโตะไฟหน้าเดิมแท้โครงสร้างหลักเดิมแท้หมดเลยนะครับหัวน็อตแก้มต่างๆนะครับเบ้าโช้ค นะครับเดิม นี่นะ หัวน็อตเนี่ยมีการขยับมานะครับจะเป็นเรื่องของสี ในการเคลมสีประกันอะไรพวกนี้นะครับพวกรอยสะเก็ดหินนะครับจะต้องเคลมกันบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทำไมถามว่าทำไมถึงต้องถอดนะครับ การทำสีนะคุณผู้ชมฝากระโปรงเนี่ยต้องถอดนะครับเพื่อที่จะไปพ่นสีทำสีก็แล้วแต่วิธีการนะครับแต่การที่ถอดไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวสีของฝากระโปรงเราเนี่ยไม่เป็นคลื่นนะครับถ้าทำถามว่าทำสีบนตัวรถได้ไหมเนี่ยในขณะที่ไม่ถอดฝากระโปรงเนี่ยทำได้นะครับแต่มันจะเป็นคลื่นนะครับมันจะเป็นคลื่นนะก็เลยจำเป็นต้องถอดนะครับจริงๆแล้วนี่น่าจะเป็นเคลมสีประกันพวกรอยสะเก็ดหินนะครับฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้า ปกติเลย นะครับฝาเดิมนะครับแผงกันความร้อนสวยๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์นะฮะในเรื่องของน้ำยาปรับอากาศ จากจากโรงงานก็ยังติดอยู่ครบถ้วนนะครับด้านบนนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้าปกติเลย นะครับเห็นไหมฮะ รอยเล็บจิกเข้านะครับประมาณนี้นะครับโครงสร้างหลักนะครับเครื่องยนต์เดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะผมพยายามไล่จี้ไปในเรื่องของโครงสร้างต่างๆให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะครับตัวรถนะครับ Vios นะครับ หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคุณผู้ชมเราขายไมล์ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย กว่าโลนะครับผมตีให้เป็นไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับจะได้จำกันง่ายๆไมล์แค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลรถปี สิบเจ็ด คุณผู้ชมนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้ไหมคันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่ต้องถามเลยนะครับว่าออกรถเนี่ยใช้เงินออกรถกี่บาทวันวันรับรถนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องใช้นะครับออกฟรีดาวน์คือฟรีดาวน์นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่งวดละ หกพัน เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าหลังจากวันที่สิบห้านี้นะครับคุณผู้ชมจะผ่อนที่ เจ็ดพัน เลยนะนะครับคุณจะคุณผู้ชมจะผ่อนที่ เจ็ดพัน เลยไม่คุ้มเลยนะครับเลขไมล์คันนี้อย่างที่ผมแจ้งไป แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับลองหารดูนะรถคันนี้หกปีหารหกนะครับจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าๆนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าๆหารด้วยสิบสองเนี่ยนะจะเหลือแค่เดือนหนึ่งอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย โลคันนี้ นะครับเดือนหนึ่งคันนี้วิ่งแค่ หนึ่งพันสองร้อย โลคุณผู้ชมคุ้มไหมนะครับกับการใช้งานนะครับกับการที่จะเสียตังค์ซื้อรถคันนี้นะครับคุ้มมากนะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มมากรถสภาพเดิมๆทุกจุดไมล์น้อยราคาถูกดอกเบี้ยพิเศษผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดสิบ บาทจะไปหาที่ไหนอีกดอกเบี้ยป้ายแดงยังสามกว่าเลยนะครับแต่ได้ถึงวันที่สิบห้านี้นะครับรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ยังไงเดี๋ยวผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่ผมอัปเดตให้คุณผู้ชมดูทุกวันนะครับแล้วก็สาระความรู้ต่างๆนะครับมีให้อัปเดตทุกวันแน่นอนกดติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ